กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ Etheria Restart ก็จัดทีมยังไงผ่านด่าน ขุมนรกนะที่จะได้ของแดงใช้สัตว์เลี้ยงอะไรถ้าใครยังไม่มีต้องจัดตำแหน่งยังไงใช้สัตว์เลี้ยงเอาไปใส่ตรงไหนตัวไหนดีนะฮะก็จะมาบอกสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับผมก็ทำผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็ก่อนจะไปดูนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมที่ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยมีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธิเวสเซนโซครับจีฟรีไฟอาวีมีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะรวมถึง COA นะรับเติมทุกแพ็คแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ได้หมดนะฮะ ไลน์แอดเฟซบุ๊กทักมาที่เพจได้เลยครับผม แล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Etheria Restart นะร้านเรารับเติมแล้วนะทักมาเลย สะดวกทางไหนไลน์หรือ Facebook ยิ่งเติมยิ่งถูกนะไปดูน้องๆเติมกันหลายคนแล้วนะแพ็คถูกมากมีแต่คนบอกนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะ ชิมนึมนี่อันดับแรกนะครับ คนที่ผ่านฝันร้ายมาเจอขุมนรกนี่ช็อกเลยนะฮะ โดยเฉพาะผมนะ คือผม stream แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมมันผ่านยากจังเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ ขี้เกียจทำสัตว์เลี้ยงตรงนี้ครับผม นี่ฮะ ตรงนี้เลย เนี่ย คือขี้เกียจมากคือทำ20 10อะไรก็พออะไรเงี้ย แต่ไม่ได้แล้วครับผม ก็เลยว่าเอ้ยต้องทำสัตว์เลี้ยงแล้วเพราะว่า จะไปฟาร์ม EXP ก็ไม่คุ้มนะจะไปทำ skill ก็ไม่คุ้มมีคุ้มอย่างเดียวที่เพิ่ม stat แล้วก็ทุกอย่าง เราก็ต้องผ่านฝันร้ายนี้ก่อนนะ ฝันร้ายนี้ก่อนตรงนี้เวล35นะครับเปิดผ่านฝันร้ายนี้ปุ๊บ น้องนาฬิกาก็จะมาตรงนี้ได้เลยครับ มิโคนานานะครับ ก็ฟาร์มอันแรกก่อนอันแรกอาจจะยากหน่อยเราต้องเล่นมือก่อนนะผมแนะนำนะสาย damage ให้ใส่ตัวนี้ครับผม ให้มีตัวนี้มา เยอะๆหน่อย หมีแพนด้าตัวนี้ต้องเอามานะฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ใช้ได้เอามาใช้นะครับ3ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ ฟาร์มแล้วก็ auto ขุมนรกนะฮะ ผมก็ยังผ่าน auto ได้อยู่นะแต่ว่า ก็ไม่ 100% ตลอดไปนะฮะ นะครับผมก็ มาดูให้ดูก่อนว่าผมผ่านได้ยังไง เดี๋ยวจะหาว่า เล่นให้ดูหน่อยนะฮะ ถ้าเล่นมือ 100% แน่นอนนะของผมก็ยัง auto ขุมนรก 90% นะ ประมาณ 90% นะ เพราะว่าถ้า auto เนี่ยมันจะเก็บ stat ได้5ได้4ก็ฆ่าเราตายนะ นี่การจัดตำแหน่งนะทีมของผมนะ จัดอย่างนี้เลยครับใครไม่มีลิลลี่ให้เอาเฟย่านะใส่ rune speed หัวแดงนะครับผม น้องแฮเคลคิด ใส่ def นะฮะ ปืนถ้าใครมีเฮนริกเอามานะฮะ น้องฮิวตัวไหนก็ได้มาเลยนะฮะ สำคัญเลยใจความสำคัญนะถ้าไม่มีดีน่าก็ต้องมี มาเวลนะฮะทีมนี้ได้เลยครับผม ถ้าดีน่านี่จะไวมากนะฮะ แต่ผมไม่ได้ปั้นเพราะผมปั้นมาเวลไงเพราะผมเอาไปลง PVP ด้วยนะฮะ สังเกตนะบอสมันจะมีนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ กดติ๊กถูกก็ได้ครับไปที่ตัวซ้ายมือก่อนนะ หรือไม่ต้องติ๊กก็ได้แต่มันก็ยิงตายเองอยู่แล้วนะ นี่ครับ buff เต็มหัว สังเกตนะสัตว์แพนด้าหมีแพนด้าผมเรียกหมีเนาะ ที่เราฟาร์มตะกี้ที่ผมพาไปดูนะ ต้องใส่ให้กับตำแหน่งเฟย่านะที่เป็น support ไม่งั้นจะตายง่าย เพราะว่ามันให้ def นะครับให้ def ได้โล่ def ด้วยแล้วก็ตำแหน่งที่2ก็ใส่ให้น้อง ฮิวนะฮะ แล้วตามจริงหัวแดงต้องใส่ด้วยนะแต่ผมมีไม่พอนะ มีน้อย อันนี้ยังทำไม่เต็มสูบนะถ้าเต็มสูบต้อง40 40นะสัตว์เลี้ยง40 40นะ5ตัวนะครับผม อันนี้เอามาใช้ก่อนมันก็ผ่านได้ครับ นี่จำไว้เลยนะเฟย่าหรือ ลินลี่ครับไม่อยากให้ตาย support ใส่หมีแพนด้าที่ผมพาไปดูตะเกียนะเป็นตัวสีแดง ไอหัวแดงถ้า up เป็น6ดาวได้ยิ่งดีใส่เหมือนกัน แล้วก็ตำแหน่งน้องฮิวนะฮะก็ใช้เหมือนกัน ส่วนปืนผมใช้ดาบซามูไรมังกรนะฮะ มันจะติด crit rate เห็นไหมเนี่ย มันจะเก็บ stat ได้สูงสุดนะฮะซ้ายมือ 5% 10 stat นะฮะตัวนี้นี่3แล้วเรา แล้วก็มาเวลใช้นี่ไปก่อน เนี่ย auto ได้ ก็ค่อนข้างจะ90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผม มันมีนะแบบว่าติดไม่ติดลด speed นะครับผม มาเวลไม่ติดลด speed ก็ถือว่ายากมากขุมนรกนะสำหรับสายฟรีอย่างเรา แต่ก็สามารถทำได้ทำตามที่ผมบอกนะฮะ ไปฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะฮะ ไปทำสัตว์เลี้ยงให้หมดนะฮะ ตามนี้เลย แต่ rune มันมีเนี่ยมัน drop แบบยากมากครับจะได้ rune แดง แต่ว่าได้มาก็เป็นพวก sup อะไรเงี้ย sup เขียวอะไรเงี้ยยากเหมือนกัน นี่ประมาณนี้ครับผม แล้วไปดูว่าเราทำยังไงใส่ยังไงนะครับตัวนี้นะฮะใส่มังกรตัวนี้นะครับผม นี่เห็นไหม อันนี้ผมก็ยัง ของไม่ค่อยมีนะเนี่ยตรงนี้หมดเยอะนะครับ นี่ประมาณนี้
奴らがどんな小細工をしたか。
นะ ตัวนี้ใช้ไปก่อนตามจริงก็ต้องใส่เหมือนกันนะใช้ไปก่อน ใช้ได้ตัวนี้นะครับ นี่สำคัญเลยนะ นี่ตัวนี้ มันเป็นหมีหรือสิงโตเนี่ยวงเล็บมันเป็นหมีนะฮะผมก็เรียกหมี นี่ก็เช่นกันต้องใส่นะ แต่เวลยังน้อยอยู่นะ อันนี้ก็ต้องใส่นะแต่ว่าผมไม่มีผมต้องใส่นี่ไปก่อน หาได้จากตรงไหนก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ ท้าทาย นี่เลย น้องหัวเขียวด่านลิงอุ้มแตงตัวนี้เลยนะ เอามาให้ได้ เยอะๆนะครับ ผมมี40ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วต้องหาเพิ่ม ท่านก็หาเพิ่มเอานะ กดตรงกลางเลยครับผมนี่กดตรงกลางไว้เลย นี่ครับง่ายๆ ใช้พลังงานนะใครเวล35แล้วไม่ผ่านขุมนรกวันแรก ให้ใช้พลังงานในการฟาร์มสัตว์เลี้ยงก่อน เอาให้ได้นะครับเยอะๆเอาให้ครบนะ เนี่ยอย่างผมอะ6ดาวแล้วแต่ว่าเลเวลมาเวล1ใช่ไหม ถ้าจะไปเอา EXP มาให้แบบเป็นเลเวล50พลังงานก็หมดไปเกลี้ยงเลยครับ ก็ไม่ผ่านอยู่ดีฮะ เพราะฉะนั้นเอามาลง สัตว์เลี้ยงก่อนนะทำสัตว์เลี้ยงให้แน่น ก็จะสามารถปล่อย auto ด่านขุมนรกแบบตะกี้ที่ผมให้ดูได้นะเพราะว่า ตอนแรกผมก็ไปดูในใครดูใน stream ก็จะเห็นแหละอันนี้ผมเอามาบอกน้องๆที่ไม่ได้ดู stream แล้วก็ผู้เล่นใหม่ว่าควรทำยังไง ใส่สัตว์เลี้ยงตำแหน่งไหนดีนะฮะ เห็นไหมสัตว์เลี้ยงผมใส่เฟย่ามีใช่ไหม มันมี def ครับผมอ่านดูได้เลยมันมี def มีโยน def ใส่สัก3ตัวนะสวยเลย เราก็จะไม่ตายนะ เนี่ยฟาร์ม auto ชิวๆไปเลย หรือไม่เราก็ปล่อยพับจอก็ได้ฮะ ประมาณนี้นะเคล็ดลับนะฮะไม่มีอะไรยากสำหรับขุมนรก ด่านแรกนะครับ นี่ถ้าทำหมี40ได้เหมือนเนี้ย3ตัวนะโอ้โหสวยเลยท่าน นี่ของเฟย่าเป็นเลเวล40นะอันนี้เป็นเลเวล20ประมาณนี้ท่าน รับรองทำคุ้มค่าพลังงานแน่นอนนะ บางคนอัพ6ดาวแล้วก็ไปฟาร์ม EXP เพื่อที่จะทำให้แบบ เวลตัน50ไม่คุ้มนะอันนี้คุ้มกว่า แล้วก็สัตว์เลี้ยงเอาไว้ใช้ยาวๆเลยนะ ถ้าสัตว์เลี้ยงของหมดนะให้กินสัตว์เลี้ยงทองที่เราเก็บไว้อะ มันจะได้เป็นแสนเลยครับผมเอามาอัพตัวใหม่นะครับผม เพราะว่า มันเป็นสัตว์เลี้ยงสีแดงมันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ เนี่ยมันจะ auto ได้สบาย เห็นไหม นี่มังกรก็ไปทำได้ครับ เอาไว้ใช้ให้ตัว damage ใช้ นี่ก็ประมาณนี้ก็นี่เห็นไหมมันจะบอกว่า ก่อน กระทำการใดๆจะเพิ่ม def 700นะเป็นเวลา2 turn จากนั้นติด shield เท่ากับ350ของ def เห็นไหม เยอะไหมล่ะเยอะดินะฮะมันถึงยืนได้ไงไม่งั้นโดนตีตายแน่นอนนะ อันนี้ก็เก็บ stat นะฮะ 5% สูงสุด10 stat cri damage นะฮะ เนี่ย2ตัวนี้ต้องเอามาใช้3ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ นี่ แค่นี้เองครับท่านก็จะผ่านด่านขุมนรกได้เลยนะประมาณนี้ ก็ ผมไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ผมจะบอกใน stream เนี่ยอันนี้ก็กลัวน้องๆพลาดไปใช้พลังงาน ในการฟาร์ม EXP อันนี้สมดเลย มันไม่คุ้มค่ามันได้น้อยนะอัพไม่ได้เต็ม50 6ดาวไม่เต็ม50ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่แล้วก็ทุกคนที่ยังไม่รู้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม